สวัสดีครับ วันนี้ เดี๋ยวจะพาไปเลือกซื้อ แตร่เสียงเพลงนะฮะ เป็นแตร่เสียงเพลงที่แบบคุณส้มเขาติดในรถเขาอะฮะ หลายๆคนถามมาว่าพี่จะหาซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงฮะ แล้วบอกไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้ก็คือ มันอาจจะไม่ตรงรุ่นอย่างที่พี่ส้มเขาติดจริง ก็คือของพี่ส้มก็เป็นเสียง Godfather นะฮะ แต่ที่ผมหาได้มันเป็นอีกเสียงหนึ่ง แต่ว่าราคาถูกมาก ไปๆเข้าไปดูกัน ว่า มันจะถูกใจเพื่อนๆไหม ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ Lazada ก่อนเลยนะครับ เข้ามาที่ Lazada เราก็จะ เจอ นี่ลอง search แบบผมครับ search คำว่า ลาคู คาราชานี่ก็ได้นะครับ มันจะเป็นเหมือนกับชื่อเพลงใน Google แล้วมันจะขึ้นตัวนี้มาเลย ใช่ มันค่อนผมว่ามัน คำ search มันจะดูหายากหน่อยนะ หรือว่าแตรลมสำหรับรถยนต์ตู้ เรือแต่รถชุดก็ได้นะครับ อันนี้มันก็คือ ส่งมาจากจีนอะ 15 วันถึง 12 วันนะมีแน่นอนนะครับ แล้วแต่ความช้า นี่อ่านคอมเมนต์ก่อนเลย เขาบอกว่า รอนานไปหน่อย 20 วัน เวลาซื้อ Lazada อะไรเราก็ต้องเพื่อความมั่นใจเราก็ต้องลงมาอ่านที่คอมเมนต์ก่อนนะฮะ ว่า ของเขาดีจริงไหม ของเขาถูกต้องไหม สภาพมันเป็นยังไง ลองเข้าไปดูในรูปนี้ นี่ กล่องนี้คือกล่องแบบที่เขา คนขายใน เพจ Facebook เขาขายกันเลยนะครับ ในราคาแบบ 1,500 1,600 อะไรเงี้ย แต่อันนี้แบบว่าถือว่าราคาดีมาก แล้วคราวนี้ไม่มีใครเทสให้ดูเลยว่าเสียงมันเป็นยังไง นี่ ฉันไม่พอใจเพราะฉันต้องการ ลาคูคาชา <laughs> อ๋อ สงสัยเพลงไม่ตรงปกนะครับ แต่ยูให้ดูของฉันอันตรายไปดาวหนึ่ง อันนี้คืออาจจะแบบเสียงไม่ตรงปกนะ วิธีการดูที่ปกก็ไม่รู้ดูยังไงนะว่า มันจะเป็นชื่อเพลงอะไร เสียงดวงเหี้ยๆครับ คือแบบว่าอาจจะดูทั้งรูปทั้งวิดีโอดีกว่า มีวิดีโอไหม ไม่มีวิดีโออะ <laughs> มีคอมเมนต์ มีคอมเมนต์ ถามหน่อยสิครับเสียงเป็น อ๋อ คือเสียงอันเนี้ยมันเป็นดนตรีอยู่แล้วอะฮะ คอมเมนต์ยังไง มันเป็นเพลงไอ้ คูคาราชาเนี่ยครับ ซึ่งเพลงคูคาราชาก็จะเป็นเสียงแบบนี้ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ด้วยนะครับ ว่าจะเป็นเสียงประมาณนี้ครับ คูคาราชา โอเค ได้เห็นกันละ ก็ นี่ไปดูใน search แบบ เนี่ยครับ คูคาราชา air horn La Cucaracha air horn เนี่ย ก็ตามที่เรา search มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ มีแบบ 6,000 ด้วยนะ train horn มีหลากหลายมากครับ แต่ลองเข้าไปดู โหแต่แบบราคา 5,000 6,000 นี่คือ ไม่ไหวซื้อแน่นอนนะฮะ ไปดูแบบถูกๆไหมลองดูสีเทานี่ไหม นี่ ว่า เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่อยากได้ แต่นะครับ แต่เสียงเพลงแบบคุณส้มพี่ส้มเรานะฮะ ก็เข้ามาแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ในใต้คอมเมนต์ด้วย ก็ ใครสนใจก็กดเข้าไปตามผมได้เลย สีเทานี้มันเหมือนงานอลูเป็นงานเหล็กเลยนะ เอา ไม่มีคอมเมนต์เลยเหรอ <laughs> อันนี้น่าจะยังแบบว่าไม่มีคนเคยสั่งนะครับ ก็ต้องลองเสี่ยงอะ บอกเลยว่า อันนี้มีแต่แต่หรือเปล่า ไม่มีตัวกำเนิดเสียงด้วยหรือว่าตัวกำเนิดเสียงมันอยู่ข้างในแต่อ๋ออยู่ข้างในนี้แล้วนะฮะ นี่จะเห็นอยู่ที่ตรงกลางเนี่ย ก็จะมีตัวกำเนิดเสียง น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยไอ้ตรง 12 โวลต์เนี่ย เนี่ยมีที่เข้าเนี่ย ก็ ลองดูครับ ลอง ใครอยากเสี่ยงก็ลองดูราคา 600 ซื้อได้อย่างเดียวคือมันเลือกเพลงไม่ได้อะครับ เราลอง search คำว่า Air Horn ดูนะครับ อ่ะ ผมเคย search ละ Air Horn Music อ่ะ มี 479 ด้วยนะครับ 150 เดซิเบล ทำเป็ดสากล <laughs> ก็ทำเป็ดสากลก็ ไม่รู้จะเป็นเสียงไง นี่เข้าไปดูนี่ได้รับของแล้วครับ ลองดูครับคุณภาพอีกที นี่ยังไม่ได้แบบ ใส่เข้าไปเลยครับ คือร้านนี้ไม่ดีแน่นอนอะ ไม่แนะนำให้สั่ง <laughs> อ่าฮะ นี่อันนี้ร้านนี้ก็มีกันนะครับ อันนี้สวยดีนะ สีเงินนี่แบบดูสวยดีแต่แบบ มันไม่คลาสสิกอะ300 เดซิเบลเลยอะ ไปไปมามาได้ 12 โวลต์ 24 โวลต์ ตกลงแบบไหนท่อจะมีเพิ่มเสียง ผิดหวังอย่างแรงครับ ซื้อแถวบ้านมีขาย วิ่งไปก็นานมาก นี่เป็นไง ดังมากครับ ดีมาก ก็แต่ละคนก็จะได้ของ <laughs> ไม่เหมือนกันนะครับ แทมเป็ด ไม่มีอันไหนบอกเลยอะว่าจริงๆว่ามันเป็นเสียงอะไร อ่าฮะ ผมว่าอันแรกอะครูไอราชาด้าอะไรนั่นอะ ผมว่านั้นน่ะดีสุดแหละ หมายความว่าน่าจะตรงปกสุดแล้วก็ใช้งานได้ดีที่สุดนะครับ อ่าฮะ ชุดแต่ลม 12 โวลต์ 12 โวลต์ นี่ครับ อันนี้แหละ ผมว่าน่าจะ work สุด เพราะว่ามันเป็นกล่องแบบที่เขาเล่นกันนะฮะ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ แต่ว่าเสียงเพลงก็ตามที่ผม search ให้ดูเมื่อกี้เลย อ่าฮะ ก็ ลองไป หาซื้อมาลองเล่นกันแล้วกันนะครับ ผม ไม่รู้ว่ามันจะดีขนาดไหนอะ่ะ แล้วก็ ไม่รู้ว่า <laughs> มันจะถูกจัดส่งมาด้วย อะไร ดีไม่ดี แต่ 623 บาทนี่มันถือว่าราคาดีมากครับ คือราคาดี เลือกเพลงไม่ได้ ข้อเสียคือเลือกเพลงไม่ได้ด้วย อีกอย่างหนึ่ง โอเค พอหอมปากหอมคอนะครับ สำหรับ คลิปนี้ในการช่วยเพื่อนๆหาแตรไฟฟ้านะครับ แตรลมไฟฟ้า ไว้เดี๋ยวผมจะหามา ให้ในเพจดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมลอง โพสต์ดูว่ามีใครจะสนใจซื้อไหมนะครับ เดี๋ยวผมตามเสียงมาด้วยเลย มันจะแบบได้เสียงแบบ Godfather หรือว่าเป็นแบบเสียงแบบไหน เดี๋ยวลองหาดูอีกทีนึง เดี๋ยวช่วยเพื่อนๆหากันนะครับ ยังไงก็ถ้าใครสนใจใน ของ Lazada เนี้ยก็เข้าไปสั่งก่อนได้เลยนะ ถ้าใครไม่ติดขัดเรื่องเพลง อยากได้เพลงนี้อยู่แล้วก็จัดเลยครับ ก็กวนแน่นอน ผมว่าเสียงแบบบีบแตรนี่ก็มีคนหันมามองแน่นอน โอเค งั้นตอนนี้ครับขอบคุณมากครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ เรียกเพื่อนๆมากดไลค์เพจได้ด้วยนะ ถ้าใครดูคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว